สวัสดีค่ะ พบกับลิตาจังกับป้า
ป้าแจ๋ว
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
หมู่บ้านป้าแจ๋ว
อยู่บนรถคุณยายค่ะ คุณยายจะพาไปซื้อก๋วยจั๊บ อยู่ที่สร้างวิ่งค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านหินเหล็กไฟก๋วยจั๊บหมดของโปรดที่ตามหมดเลยเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยได้เดินทางมาซื้อที่สร้างมิ่งเลยห่างกันประมาณเจ็ดโลค่ะพี่น้องเพื่อได้กินก๋วยจั๊บ
เอาพ่อเจ็ดโลอยู่บ่แจ๋วมาสั่ง
ประมาณนี้ละอ่ะเจ็ดโลเดี๋ยวจากสามมิงไหมมาหินเหล็กไฟพี่ตาชอบก๋วยจั๊บเหรอ
เอาก็ได้ไกลๆหนึ่ง
ค่ะ
หิวข้าวไหมคะ
กล้อง
กล้องนี่ไงกล้อง กล้องก็ยิ้มใส่กล้องสวัสดีค่ะ FC ถ่ายรูป โอเค ไหนทำทำยังก่อน
อะไร
ทำรูปหัวใจทำ mini heart ด้วย mini heart ยังไง mini heart mini heart อย่างนี้ค่ะ
มันไม่ได้ทำเลย
ทำหัวใจเหรอ โอเค โอ้ทำหัวใจ
ไม่เขาพี่หมวยอ่ะ
ฮะ
พี่หมวยทำอย่างนี้
พี่หมวยทำอย่างนี้พี่หมวยที่ไหนเนาะพี่หมวยเนาะ
พี่หมวยไหน
พี่เหมียวทำอย่างนี้
พี่หมวยอยู่ไหนนะลูก
อ๋อ FC ซื้อหมวย
พี่เหมียวจุ๋มรับไหม
พี่หมวยหรือป้าหมวย
พ่อหมวย
ป้าหมวย
ป้าหมวยค่ะรู้ไม่ใช่พี่หมวย ป้าหมวย ป้าหมวยพาลิตาทำเหรอ
เป็น F อ๋อ FC พาเฮดไอ้หมวยพาเฮด
พ่อหมวย
อืม
พี่หมวย
พ่อหมวย
พี่หมวย
โทรหาป้าว่าหาป้าว่าสัน
ทำบ้า
หมูสอบป้าเอาแกงเฮ็ดปัวไปส่งแม่เพิ่น
แม่ตา
ส่วนมานำกับบ่มา
ทำอะไรลูกกับแม่
<laughs> ลูกจ๋าแม่
เจอ
ลิตาเป็นลูกสาวใครนะ
ผู้ชอบพี่แถบ
พี่ลูกสาวพี่เทียนมาสั่นแม่ซื้อแม่แพรว
พี่แพรเป็นสาว
แม่แพรวเป็นสาว
แม่แววเป็นสา
สวยไหม
ว
ไหล
แม่แพรวสวยไหม
ไหน
คืนมา
เขินน่ะโอเค
ของพี่แทน
โอ้ยเขินพี่แทนนี่ตามีแฟนหรือยัง
มีแฟนแล้วค่ะ
ใครเป็นพี่เทน
ชื่อว่าอะไรกับไอ้กินเนี่ยชื่อว่าอะไรนะ
แฟนลิตะค่ะ
กลับรถก่อน
แฟนลิตะค่ะ
แฟนลิตะชื่ออะไรคะ
แฟนลิตะ
ชื่ออะไรคะ
แม่น้องแฟนแทนเปล่า
เหรอ
แฟนลิตะชื่ออะไรคะ
แฟนแทน แฟนแฟนแทน
แฟนลิตะชื่ออะไรคะ
เมื่อคืนนี่ตาเขินพ่อต้อมกับแม่ยุ้ยเหรอ เบิ้งพอเห็นอันแม่ยุ้ยกับพี่พ่อต้อมห้องกันเพนละว่า
ค่ะ
เขิน
ดูสิเขารักกันว่ะซ่าน
เขินเสย
เขารักกันบ่ลูก
เหลือไหมเนาะก๋วยจับหนอ
หากัน มา
เขารักกันเขารักกันป้าว่าซั่น
เอาสั่งเอาสั่งเองเร็วสั่งเองจะกินอะไรสั่งเองเร็ว
รักกันพี่ตาสั่งเลยค่ะ เอาก๋วยจั๊บหน่อยค่ะเร็ว
สั่งเลย
เอาจับ
สั่งเลยเอาอะไร
สวัสดีค่ะ
เอาจับ
เอาข้าวเกรียบไหม
เอาก๋วยจั๊บหน่อยค่ะ
ซื้อก๋วยจั๊บหน่อยค่ะ
ก๋วยจั๊บ จ้าบ่ใส่พริกไทยเด้อ
เดี๋ยวถอย
จูลิตามาสั่งก๋วยจั๊บเอาเองเลย
โอ้ย
มาซื้อจับเองเลยนะจ๊ะ
อื ม
ไปเลย
อย่าเลย
อย่าเลย อย่าบอกกับฉันเลือกเลย
นั้นหลันดีว่า
หืมยังก็หรอก
ซื้อเป๊ปซี่กระป๋องไปกินกันนะ
ได้ได้ ได้ได้ลูกว่าคือไอติม
หืม
ลูกว่าช่วยไอติมก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ลุงมันเป็นหวัดอยู่ เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะ เดี๋ยวหายแล้วรีตาค่อยกินนะ เดี๋ยวป้าพามาซื้อนะคะ
ร้านให้กินน้ำกัน
ให้เป็นบัตรขอหอม
หืมเป็นหวัดแล้วมันไม่หอม
หาคลิปหอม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 ค่ะค่ะที่ทิวค่ะ
อือทาครีมหอมหอม อืม
เอาแนวอื่นอยู่บ่แจ๋ว
จังหวะอ่ะโอ๊ยโอ๊ยจะกัดป้าหนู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 ตอนนี้ตาขั้นเขียวป่าจะกัดป่า
หิวข้าวแล้วบ่
ก็ปลา
เอาไอ้ให้ไม่ได้กินเลยล่ะมกทำไม
อา
เออเห็นแนวกินเต็มโต๊ะ
อา
เออ
อา
ค่ะ
ป้า
ก็
คุณยายไม่ใช่
ก็
อย่า
ป้า
ปลา
เอาแต่กัด โอ้ยล่ะกัดป้าเฮ็ดหยังลูก
กัดป่าเห็นหยัง
ป้าก็เจ็บตัว
กัดป่าเห็นหยังบอก FC กันเหรอ
กัดป้าเฮ็ดหยังขั้นแขวบ่
ก็เป็นโด แม่ขอโท
ขั้นแขว
ษ
ขอโทษภาษาหนูไม่เป็นไรค่ะลูก
อีหล่าขั้นแขวป้าบ่
แม่ขอโท ษ
ไม่เป็นไรค่ะลูกค่ะ
แม่ขอโทษ
ป้าเพื่อนแม่
เอิ้นยายเพิ่นเอิ้นอา เอิ้นป้าเพิ่นเอิ้นแม่ โอ้เริ่มงงแล้ว เริ่มสับสนแล้ว
ขอโทษเหรอคะลูก
เริ่มสับสนแล้วเดี๋ยวยายมานะ
อืม
เดี๋ยวยายมานะคะ
พี่ตาหิวข้าวไหมเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวกิน
ข้าวแล้ว
อ๋อ กินข้าวกับอะไร
ข้าวไข่เจียวค่ะ
กินกับใครคะ
ไข่เจียวกับเอค่ะ
กับเอ้เหรอ อร่อยไหม
อะไร
อร่อยมากไหมคะ
เอาไข่อันนี้มันมันมันต้องกัดเหรอ
อืม มดกัดป้าค่ะลูก
กัดป้าเหรอ
เป่าให้ป้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
เป่าให้ป้าด้วยค่ะ
วันนี้ตักกัดบ้านเหรอ
นี่แต่กัดป้าทำไมคะ
ค่ะ
ที่หลังอย่ากัดป้าอีกนะ
ค่ะแต่เธอ
ไม่เป็นไรค่ะลูก ทำไมหนูรู้ความจังเลยคะ
ค่ะเอาแกไหม
เอาค่ะ
แกแกแก
เดี๋ยวป้าเอาให้ค่ะ ป้าเอาให้ค่ะ โอ้ยเอาแก้วไหมเนี่ย
แล้วแก้ม
อันนี้เอาเบาะขึ้นไหม เอาตรงนี้ขึ้นไหม เอาตรงนี้ขึ้นไหมเนี่ย
เราไม่ขึ้นนะ
มันจะนั่งอีกไหม
อันนี้ไม่ขึ้น
โอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ที่นั่งลิตา อันนี้ที่วางแก้วค่ะลูก
อันนี้แก้ว
อืมที่วางแก้วของคุณยาย นี่ไง เหมือนเข้ามาโหลดคุณอันยายแล้วค่ะ เพราะว่าไปทำนาริตาเมื่อกี้นาริตาโทรหาว่าป้าหาป้ามาสั่งก็เลยได้แม่ก็เลยได้อันมาหาเพิ่นเนาะจ้ะพอดีคุณยายมาแล้วเลยมาเหรียญดำก็เลยเอารถคุณยายมา ตอนนี้เราอยู่สร้างวิ่งมาซื้อก๋วยจั๊บมาเนี่ยนะก็เดี๋ยวมงมงอยู่โอ้ยร้อนแห้งค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่ตาร้อนไหมคะพี่ตาป้าอยากกินอย่างหรือป้าคือหิวค่ะ
ไม่ใช่เลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอลูก
มันมันมันไม่ถูกทางอ่ะ
มันถูกทางแล้วค่ะ อันนี้ที่วางแก้วค่ะที่ตาวางดูสิ
วางไม่ได้เลย
มันนี่ป้าทำให้
ให้ป้า
นี่ไง วางได้ไหมอ่ะ อืม
อะไรแก้วกินนี่นี่นี่
เอาแก้วมา อุ้ย <laughs> จะอิ่มอย่างนั้นไม่ใหญ่เอ้ย
อะไรนี่
ตาอิ่มอย่างลูก
นี่น้ำตกเห็นนะคะไม่มีนะคะไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะเหรอ
ค่ะค่ะพี่เจนค่ะพี่เจนค่ะ
เขินเหรอคะไม่ได้ตาเขินเหรอ
คุณพี่เจนฝ่าย
กวาดบ่
ไม่
เอ้ยอ่ะ
เอาไปกวาดบ่
เจน ฝ่ายที่แข่งแข่ง
มันจะมีหม่องใส่
แต่ข้างหลังใส่ได้
ค่ะค่ะ
มันไงได้อ่ะ มันอันนี้เด้ดอกดอกมันขู่
อันเพิ่นมีถุงสวมบ่
จังว่าถามคนที่ละถ้ามีรู้สึกเอาอยู่สองอัน
เดี๋ยวไปถาม
อลิตะลา FC เลยค่ะ เราจะปิดคลิปกันแล้วนะ
มันเป็นไม้กวาดใหญ่ มันใหญ่คักอ่ะว่ามันมันย่ามหวีน่ะนักเอ้ยย่ามหวีสั่นย่ามกวาดนักหนัก
อ๋อ เออแม่นอยู่อ่ะ
ไปซื้ออันอันหม่องอื่นดีกว่าเนาะ
จ้าจ้า
ทางไปมุกกันบ่อื่น
จ้า
มันใหญ่เหรอไม่รับ
อาริตะลา FC ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสวัสดีไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เร็วสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ยิ้มสวยให้ FC ด้วย ยิ้มสวย ไปแล้วค่ะ